สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ ทีมงานหมอจาเสริมอาชีพและทีมช่างกรีนพลัสเฮลท์แคร์นะคะ วันนี้เราจะมาแนะนำเจ้าเครื่องโฮโมนะคะ ผลิตด้วยทีมช่างของบริษัทกรีนพลัสเฮลท์แคร์เองนะคะ เจ้าเครื่องนี้จะเป็น homogenizer รุ่น เจ็ดร้อยสิบ วัตต์นะคะ ข้อดีของเครื่องนี้คือเราสามารถเปลี่ยนตัวหัวตัวนี้ค่ะ ตัวหัวตัวนี้โฮโมตัวนี้เราสามารถเปลี่ยนได้หลายแบบเห็นไหมคะ จะมีแบบนี้ แล้วก็จะมีที่มันเป็นแบบนี้นะคะ คุณลูกค้าเห็นไหมคะ อยู่ที่ว่าเราจะใช้ตีผลิตภัณฑ์ชนิดนั้นคืออะไร แล้วเราก็เปลี่ยนหัวนะคะ รุ่นนี้ใช้งานง่ายๆค่ะ คุณลูกค้า เดี๋ยวเราจะมาสาธิตให้ดูค่ะว่าเครื่องนี้ใช้ยังไงนะคะ ทีนี้เราจะมาลองเครื่องให้ดูนะคะว่าเครื่องนี้ทำงานยังไงนะคะ เนี่ยค่ะ homogenizer เดี๋ยวเราจะตีกับน้ำให้ดูนะคะ แล้วก็เสียบปลั๊กแล้วก็เปิดตรงนี้ค่ะอันนี้สวิตช์เปิดปิดเครื่องนะคะอันนี้ปรับความเร็วของตัวตัวหมุนของ homogenizer นะคะ คุณลูกค้าเห็นไหมคะ เดี๋ยวหมอจาจะให้ดูอันนี้คือเราทดลองตีกับน้ำเนาะในถังเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ การทำงานของเจ้าโฮโมเจ็ดร้อยสิบวัตต์ของบริษัทเรานะคะ นี่ค่ะ เสียงจะเป็นแบบนี้นะคะ ถ้าตีเครื่องสำอางครีมโลชั่นเจลเซรั่มเนื้อก็จะสวยมากค่ะ ตีได้แบบสบายๆเลยค่ะ ใช้งานง่ายๆเลยค่ะคุณลูกค้า แล้วนี้ก็จะเป็นตัวหัวเนาะง่ายๆเลย ถ้าสนใจก็สามารถมาทดลองเครื่องจริงได้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวหมอจาจะให้ช่างเขาลองถอดตัวหัวโฮโมตัวนี้ออกแล้วเปลี่ยนเป็นหัวรุ่นอื่นนะคะ นี่ค่ะง่ายๆเลยค่ะ หมุนตรงนี้ตรงแกนของตัวก้านของตัวโฮโมเนาะหมุนออกมา แล้วเราก็ใส่อีกอันนึงที่เราต้องการตีนะคะ เนี่ยค่ะจะเป็นแบบนี้ทั่วไปแล้วเเราใช้หัวนี้ตีกับอะไรถ้าโดยหมอจาเนาะในตัวหมอจาเองส่วนใหญ่แล้วถ้าเป็นอะไรที่เป็นน้ำน้ำส่วนใหญ่หมอจาจะใช้หัวตัวนี้ค่ะตีสำหรับไอ้กลุ่มผลิตภัณฑ์ที่แบบเป็นน้ำน้ำของเหลวถ้าเป็นตัวเมื่อกี้จะตีพวกครีมเจลโลชั่นแล้วก็พวกเซรั่มแต่ถ้าเป็นหัวแบบนี้เราจะตีที่เป็นของเหลวอะค่ะ หมอจาส่วนใหญ่ก็จะชอบตีพวกเป็นสเปรย์น้ำหอมฉีดตัวอะไรเงี้ยตัวนี้ก็จะตีก็จะสวยกว่าแต่ก็ขึ้นอยู่กับลูกค้านะคะ